สวัสดีครับ เรามาพบกับรถ SKT Trailer สาขาขอนแก่นนะครับ ตามผมมาเลยครับ มาชมเจ้า FXZ 360 นะครับ วันนี้ครับชุดหน้าจะเป็นชุดแต่งโครเมียมนะครับ ชุดแก้มหน้า กระจังหน้า เกิร์ดแล้วก็แป๊บใต้กันชนนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นไฟ 12 ดวงแยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีกระจก ซ้ายขวานะครับ ที่เป็นโครเมียม ชุดแต่งเสาธงนะครับ ชุดแต่งหล่อๆเข้ากับตามสมัยตามยุคตามสมัยนะครับ ก็มาชมส่วน body นะครับ ส่วน body นี่จะพ่นสีเป็นสีเขียวมิ้นท์ ประกายมุกนะครับ คาดลายกราฟิกสีเทานะครับ ส่วนใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องจะเป็นสี เทามิวเซเว่นนะครับ กระบอกดัมจะเป็นสีเขียวสะท้อนแสงนะครับ กระบอกดัมรุ่นนี้จะเป็นของชิมิว่า 207 นะครับ เป็นแกนร้อยนะครับ ไซส์การ์ดงามๆนะครับ ตามสไตล์ SKT นะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ดีแบนสแตนเลสเป็น SKT นะครับ ส่วน บังโคลนนะครับ เป็นบังโคลนเหล็กย้ำหมุดด้วยอลูมิเนียมนะครับ เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็มาดูส่วนท้ายของตัวรถนะครับ มาดูส่วนท้ายนะครับ ส่วนท้ายจะเป็นฝาท้าย เหล็กนะครับ เป็นฝาท้ายตอนเดียวนะครับ กันชนท้ายนะครับ จะเป็นแบบพับได้ที่ SKT ดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้ใช้งาน ที่ภาคใต้ได้มีความเหมาะสมนะครับ เชิญชมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับปลดล็อกลงนะครับ แล้วก็สวิงนะครับ สวิงขึ้นล็อกครับ ขั้นตอนที่สองก็เอาลงนะครับ แล้วก็ล็อกฝั่งตรงข้ามนะครับ ยอดครับของแท้
Ese brillo me va a atrapar, déjame llevar. Esa chispa me consume, no me deja escapar. Sigamos bailando hasta el sol despertar.
Ven, acércate más, que no puedo esperar. Ese brillo me va a atrapar.
สำหรับใครที่สนใจติดต่อรถบรรทุก ติดต่อ SKT ได้เลยนะครับ โทร 098 848 9757 นะครับ หรือ add ไลน์ตามเบอร์โทรนะครับ เชื่อมั่นคุณภาพความแข็งแรง เชื่อมั่น SKT สวัสดีครับ